สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งไอ้สวนน้องสาวนะครับ ที่เราปลูกผักเราก็เริ่มปลูกแล้วครับ เนี่ย เริ่มปลูกนี่เป็นเป็นเป็นผักสลัดนะครับ เป็นผักสลัด ผักสลัดกับผักบุ้งนะครับ เนี่ยพาเบิ่งไกลๆนะตื่นขึ้นเราก็เฮ็ดโลดนะครับ แล้วก็ เพิ่งไอ้สูญเสีย แฟนเราไปนะครับ ก็ แล้วก็หาอยู่หากินแบบปลูกผักนะครับ แต่ก่อนผัวเพิ่นก็ ปลูกผักพาปลูกผักนี่แหละครับก็นี่ก็ แล้วก็กลับมา เฮ็ดใหม่นะครับ มาปลูกผักปลูกหยังไป ครับแต่ละมื้อเราบ่ค่อยอยู่ดอกครับ เพราะว่าเราก็ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเราหากินนำลูกนำเต้าเรานะครับ นี่แหละครับข้างๆก็เป็นมะเขือนะครับ นี่ครับก็ยาวไปทางพู้นครับ ตะวันตกเอาทิศใต้ทิศเหนือ อันนี้ครับ ครับ นี่ครับเราก็เป็นคนขยันนะครับ ปกติแล้วเราก็บ่เป็นคนใน ที่ขาดแคลนดอกครับ ก็ บ้านเรือนเราก็นี่แหละครับบ้านเรือนเราก็ได้ นะครับ เนี่ย เราเป็นคนที่บ่เป็นคนที่ขาดแคลนแต่เราเป็นคนขยันนะครับ ขยันมา ตลอดนะครับ ทางนั้นก็เป็นทางเข้านะครับ คนขยันนะครับ ถึงว่าสิ มี ฐานะที่ดีนะครับก็ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ฐานะที่ดีนี่ก็คือเป็นคนขยันไว้ก่อน นะครับ เราขยันเฮ็ดนะครับ ปลูกผักปลูกหยังส่งแม่ค้าแล้วบ่ได้ไปขายเองดอกครับ เราส่งแม่ค้านะครับ เดี๋ยวนี้ ตอนผมมาอัปเดตนี่เราก็ทำกับข้าวให้หลานเราสิไปโรงเรียนอยู่นะครับ เนี่ย นะครับ ครับ ผมก็บ่ทันได้คุยกับไอ้เจ้าของเพิ่นดอก แต่ผมก็มาเล่นนำเพิ่นต่อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ นะครับ ผมก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งสวนเพิ่นนะครับ ผมสิขอมาขอแบ่งเบี้ยแบ่งต้นกล้าของไอ้ สลัดนี่ นะครับ ไปไปปลูกแหน่จักหน่อยนะครับพอได้พอได้กิน นะครับผักบุ้งเราก็งามนะครับเนี่ย ผักบุ้งเรา นะครับพื้นที่นะครับ ระหว่างที่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับ เราบ่อยากให้ให้มันว่างนะครับ เราบ่อยากให้ว่างซะเลยนะครับ นั่นนะครับ เนี่ยหน้าบ้านเดี๋ยวกำลังไอ้สิเพิ่นก็กำลัง ขุดดินขุดหญ้าออกนะครับ เพื่อว่า สิบ่ให้มันมีหญ้าเกิดนะครับให้อย่างอื่นเกิดดีกว่านะครับ คือเพิ่นเป็นผักเป็นหยังขึ้นมานะครับ ครับ นี่แหละครับ นี่ครับเลยอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นคนขยันกับบ่เป็นคนขยันนี่มันต่างกันจังไดนะครับ ถึงว่าเพิ่นสิมีฐานะดีนะครับ แต่เราก็ขยันนะครับ มีอยู่กับลูกกับหลานนะครับ สามีเพิ่นก็เสียไปแล้วนะครับ บางเดือนก่อนนี้นะครับ เพิ่นก็บ่ได้ย่อท้อนะครับ การว่าสูญเสียไปก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ขออัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คนขยันนะครับ แต่เราก็อยู่ในห้องครัวพุ่นผมบ่ได้เอาให้ให้เบิ่งนะครับ เจ้าของเพิ่นนะครับ ครับแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยสองสามคนนี่แหละนะครับ เพิ่นก็ออกมาพอดีนะครับ เนี่ย อัปเดตให้เบิ่งคนขยันหน้าตาขยันแล้วบ่ทันได้แก่เด้ครับ ครับผมก็มาขอแบ่งต้นกล้าสลัดน้ำเพิ่นนะครับ ปลูกได้จักอาทิตย์แล้วกล้าได้จักอาทิตย์มันเกิดงามๆซ้ำนี่
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์บ่ซ้ำนี่
จ้า
โอ้ สิไปปลูกใส่แน่ล่ะมันคักแท้เบี้ยมันเนี่ย
เฮ็ด
เรื่อยๆต่อไป บ่ มันจะออกทันบ่ล่ะทุกนึงจังสิมีหม่องปลูกอ้อมไปพุ่นล่ะติ
อมไปพูนไปข้างๆข้างๆบ้าน
ไปเรื่อยๆเออไปข้างบ้านไปทางพุ่นอีกเนาะหม่องว่าทันเสียหญ้า
บ้านเสียหญ้าเสียมือละหล่องสองหล่องไป
คนไปเรื่อย เออเฮ็ดไปอันมีงัวมีควายอยู่บ่อยู่นา
บ่ขายเบิดแล้วบ่มีผู้เฮ็ดให้
เออ เออเออเอา
สวนอยู่นานั่นสองไร่บุญ
ป้าอันปลูกอยู่พุ่นปลูกหยังแน่
ปลูกผักบุ้งผักกาด
โอ้ผักกาดก็ลงแล้ว
ลงแล้วไปแล้ว
ก็สิได้เก็บไปผักกาดดอก
กำลังงามใกล้แล้ว
เออโอ้สิได้ออกรุ่นแรกเลยตอนนี้ฝนแห้งเงิน บ่ดีซะแล้วบัดนี้มันแฮ่ง
อืม
ผัก
คนปีนี้บ่กระดอแล้วมันก็เลยไข่
เนาะ เฮ็ดไม่เฮ็ดผักกาดได้เด้นี่
เป็นผักกาดได้อยู่เด้พ่อใหญ่นี่
จักหน่อย เออ
อันนี้ข่อยห้องกระแปรได้นี่ ก็สิได้ใส่ฝุ่น
อืม ไปได้ฝุ่นมาแต่ไสขี้ไก่ไส
อีไก่เขาเจ้ามาส่ง
บ่
แม่นไปลงใบร้อยสอบ
โอ้ลงหลายผู้ใดมาส่งบัดนี้ร้อยสอบละจักบาท
สอบละอันยี่สิบห้าบาท
เออเขาเจ้ามาส่งฮอดที่
เขาเจ้าไปส่งพ้นนาพุ่น
บ่ อื
เจ้าไปไว้นา
ม อืมๆเอาดีอยู่ดอกเนาะคันว่าจั่งซั้นมันมันง่ายเราสิบ่ได้ไปขนไปแก่เนาะ
บ่ได้แก่
เออ ครับ
มันเข้าไปในเถียงบ่ได้มันลมรถเขาเจ้าหนัก
อืมครับครับอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นแล้วเนาะ
ก็ได้ขนอยู่แล้วทั้งหน้า แต่ว่าอยู่นาน่ะนั่นผักบุ้งมันมักหลายแม่พ่อใหญ่
บ่
แต่ว่าก็ได้ขายอยู่ดอกมันเด็ดออกเอา
เออ
แล้ว
มันก็เฮ็ดง่ายแหน่จักหน่อยเนาะ
ผักบุ้งมันได้ขายไว้สิบห้ามื้อมันก็ได้ขายแล้ว
อืม ผักบุ้งขายได้ขายง่ายติเดี๋ยวนี้มีราคาแหน่บ่จักหน่อยบ่
เดี๋ยวนี้ก็ใช้อยู่
เออ
มันเป็นผักบุ้งยามผักบุ้งหลายแต่มันมันไข่อยู่
อืมขายกันออกง่ายส่งเขาบ่
ส่งเขาเจ้า
ปกติส่งผู้ใด
ส่งยายม่วยกับแม่ลัง
โอ้เออๆๆๆๆ
มันเจ้าของผู้เดียวมันบ่ไหว
เออแม่นอยู่
เฮ็ดบ่ได้
เออธรรมดาแหล้วเนาะมันมันขาด
แต่พ่อใหญ่อยู่นำนั่นมีผู้เฮ็ดซอยก็ได้อยู่
ขาดไอ้คนงานแหน่จักหน่อยเออขาดผู้เฮ็ดซอยก็เอาอดเอาก็ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วดีกว่า
เฮ็ดไปจั่งซั้นแหล้วใครก็บ่ได้
ทั้งหมดทั้งสิ้นล่ะ
อันนั้นหยัง
ครับครับอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ครับคือเจ้าของสวนนะครับก็เป็นน้องสาวของพ่อใหญ่ฮีโร่นี่ล่ะนะครับเพิ่นก็ขยันนะครับก็คือเว้าไปก่อนแล้วล่ะครับครับขอบคุณครับผู้ใดเห็นแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้เบิ่งหาคลิปดีๆไม่เบิ่งไม่พี่น้องเบิ่งนะครับของผมเป็นก็เป็นรูปเพื่อว่าเป็นเกษตรนะจักหน่อยนะครับก็ขอพี่น้องเข้าใจนะครับพวกผมมันเป็นคนเกษตรนะครับบ่ได้เป็นคนไอ้อย่างอื่นบ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเฮ็ดอย่างอื่นนะครับแค่เป็นเกษตรหากินนำดินนำหญ้าครับ